ทำเอาชาวเน็ตสงสัยกันไปต่างๆ นานาเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวพลอย เฌอมาลย์ ที่ได้โพสต์สตอรี่ IG ว่าได้เห็นและรับรู้แล้ว และรอฟังจากพี่พลอยนะคะ เร็วๆนี้จะได้ออกมาพูดบ้างละ #NotCool กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ หลังจากที่สาวพลอยได้โพสต์ IG Story ซึ่งทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าสื่อถึงใครหรือเปล่า เนื่องจากก่อนหน้านี้อดีตแฟนสาวของสาวพลอย อย่างสาวคอดีนอาทิตยาเครกได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในรายการยังไงไหนเล่าของสามสาวเพื่อนซี้ก้อยนัตตี้ดรีมซึ่งคอดีนเล่าว่าที่หายไปนานถึง 2 เดือน เพื่อฮิวใจนั่นเองค่ะ และยังเผยอีกว่าตนตั้งใจที่จะโสดให้นานที่สุด และมีช่วงหนึ่งที่ถูกถามว่าอะไรเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดในความสัมพันธ์ สาวคอดีนก็ได้ตอบค่ะว่าการนอกใจแค่นั้นเลย นอกจากนั้นไม่มีอะไรมาก ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น จะใช่เรื่องที่ชาวเน็ตสงสัยกันหรือไม่ คงต้องรอสาวพลอยออกมาชี้แจงดีกว่าจ้า